ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ โอ้โห ขอขอบคุณเสียงปรบมืออย่างล้นหลามเลยนะคะ โอ้โห นะคะ น้องบัสซี่บัสซ่าของเรา คึกคืนมากวันนี้นะคะ ก็ต้องขอต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เข้าสู่ โตโยต้าบัสสาขาวิภาวดีรังสิตนะคะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกโอ้โห ตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ ที่ได้ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กับกิจกรรมสุดพิเศษที่มีชื่อว่าดาวจรัสแสงลูกทุ่งฟ้าเมืองไทย วันนี้พิเศษสุดๆค่ะ กับกิจกรรมนี้ที่ โตโยต้าบัสวิภาวดีนั่นเอง วันนี้นะคะดูจากการต้อนรับการมาให้กำลังใจสำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราซึ่งเก่งมากๆเลยนะคะ น้องต้นข้าวสุปรียา แชมป์ดวลไมค์ชิงทุนกี่สมัยคะพี่ๆคะ หกสิบแปด สมัยสุดยอดมากน้องเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เราได้มามอบเสียงเพลงเพราะๆนะคะ จากทางน้องต้นข้าวสุปรียาให้กับพี่ๆ